นะต้องผูกไปตั้งแต่เริ่มมีความคิดความเห็นความพอใจในผลของการทำลายกิเลสไปตั้งแต่ต้นทีเดียวคือคุณนาทาสีเนี่ยจะไปยืนที่กระปุกข้าวจะไปซาวข้าวมาจะมาลินน้ำทั้งตั้งสติอย่างนั้น โอ้นี่มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยมาซาวข้าวมาเอาข้าวมาหุงมาต้มมาจะ โอ้ทำไม่ดีพอนะที่หมดไป แต่ว่าตักขันน้ำมาดู ตานี่มันไม่ใช่24 ชั่วโมงนะ มัน24 ปีแล้วนะเนี่ย โอ้นี่มัน54นะ นี่ โอ้เลยสังเวชวันไหนสมบูรณ์แบบวันนั้นเลยจิตเลยหยุดกึบ เอ๊ะแล้วพรุ่งนี้จะมาไหวไหมมันวิ่งเวียนขนาดนี้ อะไรนี่มันมาจนสุดทางแล้วเลยเนี่ย โอ้อมิตาภพนี่มาตะวันรับเดียมเขานะ มาลาสีสีคำนำสนิทสร้างกั้นปิดยามรับดับแสงไข ยังฟ้ามืดมิดมัวแต่หัวใจ ยังมีไฟคมทองแค่ตองทาง มองดูฉากชีวิตของเรา ก็ปิดฉากทำ ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่พ่อไม่หายมาช้าช้าจนหมด ใจหายว่า ใช่ไหม ทีนี้ เกิดไม่ได้หลังเลยได้ตอนปลายทางขนาดนี้เห็นไหมยังมีไฟคมทองรีบฟ้าพุทโธมา เอ้ย นี่สมบัติของเรานี่ หลวงปู่แต่องค์ว่าพุทโธกี่ครั้งนั่นของเราไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำไมเป็นอย่างนั้น พุทโธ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 เฮ้ยพุทโธ คำไม่เสียงใหญ่ มีแต่ที่ลิ้นปิดปากมันนกเจ้าละมุนทำถ้ามันประสบที่ดวงใจแล้วโอ้นี่สมบัติแม่มีโคตรเดียวลมหายใจหมด หมด จิตพอมาดีหายแล้วก็หมดแล้ว โอ้ พอขยับพุทโธนะฮะ อ๋อของเราได้แค่นี้ เนี่ยเรามองเห็น อ๋อตัวนี้มันตัวจิตตัวใจตัวธรรม เห็นไหมพระธรรมที่พึ่งอันอุดม มีแค่นี้อุดมได้ยังไงมีแค่นั้น โอ้ยตาย นี่มันเป็นอย่างนั้นนะมองดูนี่ บางที10 ปี20 ปียังไม่เคยคิดให้แม่เลย โอ้ยตายอุดม พอสมบัติแม่หมดดาวอ่ะเขาถามว่าเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนฝูงเขามาถามเห็น ตาเขาทางตานะ ไม่เห็นซะแล้วน้ำหล่อเลี้ยงข้างในมันเสียมันไม่เห็นหรอกแก้วตามันอยู่แต่มันไม่เห็น ต่อไม่แต่คู่เดียวหูตะโกนใส่มันไม่ได้ยินนะจมูกมันเริ่มมาหายใจนะใช่ไหม ท้องก็เริ่มความแมวช้าลงช้าลง สตับดับตาย ตอนนี้รู้จักอนัตตาไหม โอ้แต่แล้วหลายสิบปีเอาไปใช้ทำอะไรหนูเอ้ย ไม่ มาหลงเหลืองเลืองใจไร้แก่นสารนะ หมดชื่นบานเหินห่างทางศาสนา ไม่รับรู้รสธรรมนำปัญญา คิดขึ้นมาสุดเลยเหี่ยเสียดายเลยดูดิหลายสิบปีหมด ไม่โอ้ เนี่ยอนัตตามันเปิดมามันจะมองเห็นทีนี้ถ้าตัวนี้ไม่มาไม่เห็นหรอก เพราะเราคิดเราวิตกวิจารณ์ไม่ใช่ ต้องมาถึงสตัปปิ้งให้ได้ เป็นอย่างนั้น ต่อมา เข้าสมาธิให้ถูกต้องสมาธิได้แก่บังคับจิตของเรา ให้อยู่ในสภาพที่ทำประโยชน์ให้มากที่สุดตามที่ตนต้องการ ขอให้ตั้งข้อสังเกตความหมายของคำว่าสมาธิไว้ให้ถูกต้อง โดยมากท่านทั้งหลายย่อมได้ฟังมาว่าสมาธินั้นคือจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ นิ่งเหมือนท่อนไม้ หรือแม้ว่าเป็นจิตที่สงบเป็นจิตบริสุทธิ์แต่ลักษณะเพียงสองอย่างนั้นไม่ใช่ความหมายอันแท้จริงของสมาธิการกล่าวอย่างนี้มีหลักพุทธวจนะบังคับเอาไว้พระองค์ทรงแสดงลักษณะของจิตด้วยคำอีกคำหนึ่ง ซึ่งที่สำคัญที่สุดคือกัมมโยนิ กัมมนิโย สมควรแก่การทำงาน และคำนี้เป็นคำสุดท้ายที่ทรงแสดงลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิ ทำไมงั้นมรรคผลไม่มีโดยพุทธเจ้าเข้าสมาธิตั้งแต่ปฐมยามก่อนตะวันตกไปถึงใต้สว่างทั้งตีสี่ สุริตาทิพหูทิพเลยก็ ไม่เลยสุดท้ายเอ๊ะ นี่มันหมดมองไม่มีวันหมดเลยเลยสุดท้ายพอละ แล้วเปลี่ยนใหม่เนี่ย ไปชาร์จสมาธิมาพอสมาธิมาแนวเนี่ยไม่ออกนอกเนี่ย เพราะที่ไปนั้นชาติสารพัดเป็นสมุทัยอย่างนั้น ที่ในสตัปปิ้งปั๊บ ทีนี้ถ้ารับกรึบแบบอนันต์บทก็เสร็จแต่ตั้งแน่วแน่น่ะทีนี้ยังยานให้โผล่ขึ้นมาบริวายะถาโพตัง หันมันน้อมมาดูตั้งแต่ติดเฮ้ หัวตั้งตีนเป็นอะไรเป็นเปลือก โอ้ นี่มันรูปังอนัตตาเนี่ยถ้าเราสิ้นใจจิตตัวนี้ถอดออกไปปั๊บ นี่มันเปลือกในอาการ32โอ้ท่านั้นตาสว่างได้โสดาบัน ใช้เวลาวินาทีเดียว มรรคองค์แปดแปดองค์ เป็นรวมเป็นอันเดียวอ่านที่โบสถ์มาแล้ว เพราะอะไรเพราะเห็นเปลือกเนี่ยเห็นไหม สัมมาทิฏฐิ เห็นทุกอริยสัจ แล้วสุดท้ายที่หลงมาต้องเสียสงไขยโอ้ยไม่ได้สมุทัยดับแล้ว นิโรธมาเนี่ย แล้วจิตเองเห็นไหมทำเรื่องตามาดูขันธ์ห้านี่แหละกลายเป็น ปัญญาแล้ว เห็นปัญญาเห็นอนัตตานี่ทีนี้ถ้า เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิตัวสัมมาเป็นถูกนั่นถ้าไม่ทำเรื่องขึ้นมาไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ถ้าจากนั้นมาดูที่ภพชาติไม่เกิดที่ไหนอ้าวได้รับความสุขตรงนี้ก็อยากให้พิมพายโสธราได้รับความสุขบ้างพอน้อมไปอ๋อ ตัวนี้ไปเนี่ย ถ้าเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะดำริ โอ้ตัณหาถ้าเกิดเพราะดำริ โอ้ได้สลดใจมองเห็นเงาของภพชาติ พอหน้านั้นเกิดตั้งกี่ร้อยกี่พันชาติไม่เห็นแล้วนี่เห็นเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยสัมมาสมาธิ ตั้งกรึบนั้นมรรคองค์แปดละลายเหลือเป็นอันเดียว พระพุทธเจ้าบัญญัติสัมมาสมาธิไว้ดังสุดท้ายขึ้นเพราะแปดองค์รวมเป็นองค์เดียว จะมองมุมไหนมุมเห็นเปลือกก็เป็นมุมสัมมาทิฏฐิ ดำริออกจากเปลือกยึดยังไงถามว่ายึดยังไง ถ้าวันหนึ่งหมดสภาพวันไหน ปลาเค็มนะปลาของเราตัวโตนะ ตัวตั้งหลายร้อยบาทเขาไม่เกี่ยงเลยใช่ เขาไม่ใช่ยาเขาเอาชนิดไม่ใช่ยา บอกต้องเอาลังน้ำแข็งดองไว้เขาจะไม่เสียเขาก็ยอม ถ้าดีตากแห้งอยู่ที่หน้าร้านนั่นแค่ยานั้นไม่มีแมงมันเกาะเลยไม่เอาถูกก็ไม่เอาแต่ พอสิ้นลม 500 500ไปสุดท้ายลดมา300ไปสุดท้ายคนนั้นฉลาดแถม500แถมเติมคำว่าแถมเข้าไป เพื่อให้เปล่าได้ยังแถมมี500ค่าจ้าง แพ็คใส่บอง โอ้ยตาย แต่คนโง่เขายังหลงอยู่นั่น ไม่เอามาประพฤติพรหมจรรย์ในตั้งในโอ้ยตาย เมื่อหลงเหลืองเลิงใจไร้แก่นสารเมื่อสิ้นบ้านเหินห่างทางศาสนานี่มันเป็นอย่างนั้นน่ะ พ่อเขาไม่มีปัญญา ไม่มีเห็น ต่อมากัมมนิโยเนี่ยสมควรแก่การทำงานการออกมาดูเนี่ย ทีนี้ทำไมพระพุทธเจ้าบอกปัญญาวัคคีย์ให้ออกมาดู ดูรูปดูเวทนา ท่านไม่ได้พระพุทธเจ้าเพราะไอ้การเห็นการดูตัวเนี้ยต้องทำเองเท่านั้นก็ชี้แจงทุกวันแต่ว่าเขาไม่ฟังเขา อยากให้เกิดปัญญา อยากให้เกิดปัญญาก็พ่อมึงบอกทั้งวันบอกตั้งกี่เดือน มันไปปิด เอาปีกครอบหัวไว้มันไปปิดมันไปผิดพลาดอย่างนี้ บอกมันทุกวัน เช้าสายมาเย็น มันไปปิดดวงใจมันไปผิดพลาดอย่างนี้ ไอ้จุดตัวเนี้ย แต่คนนี้ถ้าไม่มีวาสนาไม่มีนิสัยมันสุดวิสัยจริงๆเพราะไอ้ตัวเนี้ย มันต้องเกิดเองคือไปดูแทนกันไม่ได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าที่ยอดมนุษย์ นี่ปัญจวัคคีย์ รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงวะ แกเห็นยังไงแกตอบอย่างนั้นนะ พระเจ้าค่ะ เที่ยงหรือไม่เที่ยง มันแปลสภาพไม่เที่ยงพระเจ้า อนิจจังพันเตไม่เที่ยง สิ่งไหนไม่เที่ยง อนิจจังมันเป็นสุขขังวะหรือทุกขังวะ ทุกขังมันเต สิ่งไหนไม่เที่ยงทุกขังด้วยรับวิปริณามะแปลสภาพไปเรื่อย ควรไหมว่าเราของเราของ โอ้โนเฮตังมันแต่ไม่ อ้าวทีนี้เวทนาน่ะเที่ยงหรือไม่เที่ยงนิจจังว่า อนิจจังว่า เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สารพัดมันโอ้อนิจจังมันแต่ซื่อๆตอบไป สิ่งนั้นไม่เที่ยงมันวิปริณามะแปรสภาพมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์สุขข้างว่าทุกข์ข้างพันเต แล้วก็ซื่อต่อไปเนี่ยพุทธเจ้าทางเนี่ย แต่สัญญาสังขารเนี่ย พอถึงด่านสุดท้ายหันมาดู จิตติสตัปเป็นเฮ้ย ปัญญาคีวิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวา พังแล้ว โอ้อันนี้จังพันเต ยังซื่อๆต่อวันว่าวันซื่อๆ วิญญาณที่สตัปปิ้งไปไหนเนี่ย โอ้อาพาทายะสิ้นไปแล้วแปรสภาพเนี่ย สุดท้ายแล้วควรไหมว่าเราของเราของเรา โอ้ ไม่น้อยจังมันเต็มไม่ควร พอดีพอดี วิญญาณไปไหนเนี่ย เห็นไหมถ้าไม่มีฐานมันไม่รู้เรื่องจริงๆอธิบายในคอแห้งเนี่ย แต่พอแล้วยาย ถามหน่อยที่ตัวไหนตัวไหนเงียบเหมือนเป่าสะ เพราะว่าไม่มีฐานเขาไม่ได้ประสบ เขาไม่ได้ประสบ แต่หลวงปู่ชาท่านได้ประสบ พระชาครับเรามาถึงนี่นะนี่ครับ พอครับเท่านั้นได้ที่เหนื่อยยากมา30 ปี โอ้ยตาย นี่มันเป็น วิญญาณอนัตตาและปรากฏภาพ โสดาบัน แต่ปัญญามคีรอบหลังนี่ท่านได้อรหันต์เลยหลุดพ้นหน่อย โอ้ยตายแล้วมาเกิดมาตายมาพวกไว้เนี่ย โอ้ โง่แท้โง่หลายโง่มาก โง่ที่สุดโง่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 บรมโง่โง่ ถ้านั้น หายไปไหนได้ยัง โอ้ถ้าหันมาดูดิดูไอ้พวกลูกหลานไอ้พวกโง่โง่ที่สุดมันได้โอกาสฟังไหม มันอาภัพขนาดนี้เมื่อกี้อ่านไปแล้วน่าสังเวชนะ ถ้ามันรู้ว่าใดนะ เวรจริงๆนั่นน่ะ โอ้ยตาย แม้แต่ได้ใส่บาตรได้ถวายทานได้ยินได้ฟังมันไม่มีเลยนั่นน่ะ โอ้ดูแล้วโอ้ แสนสงสารมมัสยาซึ่งพากันหลงอยู่ โอ้ยตาย แล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะไปขุมไหนกันน่ะ โอ้ ตาย นี่มันเป็นเงินมีปัญญามองเห็นแล้วเห็นไหมคนใส่บาตรอีน้องอีหนู แต่ละตัวมันไปไหนกันน่ะยายดูทางที่มันเดินดิ แม่โอ้ยหนู มีแต่ลกเข้าลกเข้าพงมีแต่น้ำ น้ำทั้งนั้น ผิดศีลผิดธรรม แม่หนทางข้างหน้า ทีนี้คนมันไม่มีตามันไม่รู้นั่นเนี่ย ตอนเช้าไปอีสานเนี่ย แม่อุ้มมัดมันมองไกลหน่อย หาข้องหานั่นหาอิโนเอ้ยไปหาเขียด มันตอบถูกไหมยาย ข้างนอกเนี่ยมันไปหาเขียดแต่มันหานรกชัดๆ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเดินไปไหนหรอก โอ้อมิตาพุทธนี่ทางลงนรกนะ แต่ว่าไม่เห็นทำไมไม่เห็น มันไม่มีตาทำไมมันไม่รู้ มันไม่มีปัญญา มองนะโอ้ยตาย สนุกไปวันวันวัน มองแล้วน่ากลัวจริงๆนะไม่โอ้คนไม่รู้จักศาสนาคนนี้น่ากลัวจริงๆ